แบงค์ร้อยเลยเหรอ
แบงค์ร้อยพี่วางทั้งที
เอ อ
เริ่มจริงจังแล้ว เริ่มเครียดแล้ว
เริ่มเคลียร์แล้ว
ไปจริงแล้ว
พอได้
เกมนี้ไม่ต้องอธิบายกติกากันเยอะนะฮะเพียงแค่วางน้ำสีให้ตรงกับขวดที่อยู่ด้านในกล่องเนี่ยนะฮะก็จะได้รับเงินตรงนี้ไปเลยนะฮะตามมูลค่าของขวดสีที่ตัวเองวางแล้วตรงนะครับผมได้นิดเดียวไม่เหลือเยอะเพราะฉะนั้นใครจะเป็นคนแรก
ไป
พระเอกของเราเป็นคนเปิดเกม
เชิญครับผมขอเลือกขวดใหญ่ ๆ เลยแล้วกัน
เออ วางให้ตรงเหอะพอดีแบงค์ร้อยเลยเหรอ
แบงค์ร้อยพี่วางทั้งทีก็ต้อง
เออ
เรื่องนี้ทีนะ
เออ
ไม่ใช่ เอาดึงออกมา ดึงกลับมาอ่ะคนต่อไป
ผมเนี่ยเรื่องนี้อยู่ในปากเรื่องสีเขียวให้แมทกับปากแล้วผมจะไม่โลภ
เฮ้ย
ถูกไหมไม่ใช่
ไม่โลภไหมไม่ได้เลย
ไม่โลภไงก็ไม่ได้ไง
เอาตูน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 
โอ้ยเรื่องน้ำส้มค่ะ มักน้อยก่อน
เออ
น้อยทั้งหมด
นี้
โอ้ยคนแรกเอาดึงไปเลยแบงค์ยี่สิบดึงไปเลยเออ
โอเค กลับบ้านได้แล้ว กลับบ้านได้แล้ว
เลือกต่อได้เลยเลือกต่อได้เลยคือถ้าเกิดตรงก็มีสิทธิ์จะวาง
เอาเหรอ
ต่อเหรอเหรอ
เฮ้ย ได้ต่อเลยเหรอ
เออ
เอาหมดเลยได้ป่ะ เอาหมดเลยได้ป่ะ
ได้ถ้าเกิดว่าดวงดี โอ้โหดวงไม่ดี
ไม่ดูไม่ดี ปกติดูไม่ดีอุ้ย
เริ่มจริงจังแล้ว เริ่มเครียดแล้ว
เริ่มเคลียร์แล้ว
ไปจริงแล้วจริงจัง
พอได้ตังค์นี่เริ่มเคลียร์แล้ว
โอ้ย อ่ะ
โอ้ยเก่งมากเลยอะเอาเลยเอาหมดเลยจริงๆด้วยไม่เหลือให้เพื่อนเล่นอีกรอบนึง
โอ้แบ่ง
แบงค์ยังไม่ได้เล่นเลยนะ
อุ้ย
แบ่งด้วยนะพี่
เริ่มมักบ้างแล้ว เริ่มมักมากอย่างนี้หรอ อ่า
อ่า โอเคอ่ะแบงค์
รีบ
โอ้ย
รีบรีบด้วย
ไม่
ไม่ถูก
ไม่ถูกเอากลับมา
ไม่ อ่ะเปิล
อันนี้ไม่ถูก
เออได้คิดได้คิด
เออเฮ้ยจำได้ด้วยว่าเออเออต้องใช้วิธีจำแบบนี้ด้วย
อันนี้ดีกว่า นี่เสียนี่ก็ผิด
เออเฮ้ย
อันนี้ไม่ถูก อันนี้ไม่ถูก ต้องอันนี้แหละ
เฮ้ยมีสามอันแล้วเว้ย
อ้าวพี่ตูนพี่ตูน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
teamwork teamwork
ไหน เฮ้ย
พี่เดาถูกเลยอ่ะ
หนู มันต้องใช้สมองนิดนึงด้วยเอาดี
เอาต่อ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 
อันนี้อยู่ใช้ใช่ไหมพี่
ๆอ่าแบ่งน้องบ้าง
เหลือไว้บ้างเหลือไว้บ้าง
แบงค์แบงค์
ความน่าจะเป็นไงพี่ตอนมสาม
เออ
โอ้โหได้รู้เลยออกแล้วเว้ย
พี่เหลือแบงค์เดียวแล้วเอาแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยเหลือแบงค์เดียว
เอาต่อ
ไม่เล่นไม่เล่นยี่สิบเราไม่เล่น
แบงค์ร้อยหมดแล้วเว้ย เฮ้ย
สองร้อยแล้วอ่ะ
ฮะ
มันถูกหมดแล้วอย่างเงี้ย
เอาละ
เฮ้ย
อันนี้ถ้าถูกอีกนี่ได้หมดแล้วนะ
โอ้โห ตายแล้ว
โอ้โหนี่คือห้าสิบห้าสิบเลยเนี่ยอันเนี้ย
โอ้ยตาย อันสุดท้ายแล้วอ่ะ เฮ้ย
โอ้โหผิดผิดอันนี้ผิด ผิดถอยเลย
เอาเลย เอาเลย เอาวางเลย โอ้โห สุดยอด สุดยอด อ่ะ เรียบร้อย
แบงค์ทำไมได้มาทีหลังได้เยอะกว่า
ผู้กินกับ